พี่ทีมามี่ขอดูที่แขนพี่ทีหน่อยสิปานน่ารักของพี่ยังอยู่ไหมไหนปานพี่ทีพี่ทีรู้ไหมลูกไหนปานปานน่ารักของพี่ทีอยู่น,นี่คะใหญ่มากเลยใหญ่ไหม <ใจ S 1> พี่ทีชอบไหมชอบชอบมามี่จะชอบนะน่<อ>รารัก็ตัวนี้มีด้วยตัวนี้มีด้วยนิด,น,<ส>น,น,น,ดนึงมามี่ก็มีนะพี่ก็มีใช่ไหนพี่ทีมาขัดที่มุหน่อยสิเก่งมากลูกพี่ทีเขา ไปไหว้ไหว้น้ำมาก็เลยก็เลยเป็นน้ำมุกไหลอย่างนี้เลยวิธีกินยาได้ไหมลูกนี่กินยาว้าิธกินยาีกินี่กินยาคนวิธีเป็นไรอ่ะพิธีน้ำมุกไหลค่ะกินยาแก้แพ้เก่งมากเลย พี่อยากเก่งมากเลยพี่กินไหมพี่กินเลยลูก